ท่านผู้ชมครับ บทบาทของทหาร นอกเหนือจากการรบ ยังเกี่ยวข้าวยังซ่อมบ้านยังกวาดโคลนยังทำอะไรต่อมิอะไรอีกสารพัด มันจึงทำให้ช่วงเวลานี้ ทหารนั่งอยู่ในหัวใจของคนไทย เพราะเราเห็นแล้วว่าจะสถานการณ์แบบใด เราก็ได้ทหารเป็นหลักเป็นที่พึ่งของประชาชน จะไปดูอีกความน่ารักหนึ่งซึ่งในโลก ติ๊กต็อก เขาได้บรรยายกันไว้ว่าทั่วโลกต่างชื่นชมบทบาทนี้ของทหารไทยเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือบทบาทของการดูแลสัตว์เลี้ยงในเวลาที่ประชาชนต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนไปอยู่ในศูนย์พักพิงนะครับมีการบรรยายกันเป็นภาษาอังกฤษสำเนียงดีดีนะครับแล้วก็จะเห็นความน่ารักและคำชื่นชมที่มีของโลกต่อทหารไทยของเราในเวลาที่หว่านโปรยอาหารให้แก่สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านไปดูคลิปนี้กันครับ
เป็นคลิปที่เป็นไวรัลตอนนี้ ทหารไทยเราสื่อต่างชาตินำเสนอข่าวหลายประเทศ นี่คือเสียงที่สื่อต่างชาติเขารายงานเกี่ยวกับทหารไทย While Thai soldiers were fighting with Cambodia, forcing villagers in the area to evacuate to safety, the soldiers took care of the villagers' animals that were left behind in the village. There is no other nation in the world that is as willing to sacrifice everything for their country as the Thai military. ขณะที่ทหารไทยกำลังสู้รบกับกัมพูชา และบังคับให้ชาวบ้านในพื้นที่อพยพไปยังที่ปลอดภัย ทหารไทยก็ดูแลสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่ถูกทิ้งไว้ในหมู่บ้าน ไม่มีชาติใดในโลกที่เต็มใจเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประเทศชาติได้มากเท่ากับกองทัพไทย
เนี่ยครับ ทหารมีไว้ทำอะไร ไอ้คนที่ถามคำถามนี้มึงหายโง่ยัง ถ้ายังจะได้ให้ทหารไปป้อนหญ้าไอ้ควายนะครับทุกบทบาทที่ประชาชนเห็น ประชาชนจดจำประชาชนซึ้งใจ และตอนนี้กลายเป็นรายงานหนึ่งที่โลกเห็นแล้วนะครับว่าทหารไทยทำอะไรได้บ้างทำได้แม้กระทั่งดูแลสัตว์เลี้ยงให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ